คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการรีวิวเกมเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุน ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำ ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร และวิธีการเล่นเกี่ยวกับเกม nft และถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Underworld Racing ครับ เกมนี้รันอยู่บน Wax Chain นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการเริ่มเล่นเบื้องต้นให้ดูกันครับ ว่าเริ่มเล่นยังไงบ้าง ได้รับ reward เท่าไหร่บ้างครับ แต่ก่อนจะไปสอนเล่นเบื้องต้นครับ ตอนนี้ทางตัวเกมมีกิจกรรมแจก nft ฟรีอยู่ครับ ซึ่งใครที่ชื่นชอบของฟรีก็อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับของฟรีได้ครับ ซึ่งในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด นี้นะครับ ทางตัวเกมจะเริ่มเปิดขายปั๊มน้ำมันที่เปรียบเสมือน land สำหรับคนที่ถือปั๊มน้ำมันนะครับ จะสามารถได้รับค่าคอมมิชชั่นได้ครับ โดยวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนเข้าไปที่เว็บไซต์ GiftLab นะครับ เดี๋ยวเว็บไซต์นี้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำตามเงื่อนไขต่างๆนะครับ เช่น การเข้าร่วม Discord การติดตาม Twitter ของตัวโปรเจกต์ครับ รี Twitter Join Underworld Racing Telegram ครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำครบเงื่อนไขทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เมื่อถึงวันที่ทางตัวเกมระบุไว้นะครับ ก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดี และส่งของให้กับเราเลยนะครับ ก็วิธีการเข้าร่วมง่ายๆแค่นี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าร่วมได้ทุกคนเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงวิธีการเริ่มเล่นเบื้องต้นกันเลยดีกว่า ก่อนสำหรับวิธีการเริ่มเล่นเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนเข้าไปที่เว็บไซต์ Underworld Racing ครับ หลังจากนั้นกดคำว่า Go to Racing ได้เลยครับ ก็หลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าตัวเกมนะครับ ทางตัวเกมจะให้เราล็อกอินผ่านบัญชี Wax Wallet นะครับ ก็ให้เพื่อนทำการล็อกอิน Wax Wallet ให้เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นทางตัวเกมก็จะให้เราเลือกเผ่านะครับ ซึ่งเผ่าที่ผมเลือกนะครับ ก็จะเป็นเผ่าผลิต Omnite นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกได้ สาม เผ่านั่นก็คือผลิต Neonite และก็ Omnite ครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ สาม เผ่านี้ครับ โดยเผ่านะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ที่ตรงการ์ดนะครับ ว่าการ์ดของเราที่เราซื้อมาอยู่เผ่าไหนครับ โดยกดที่คำว่า Inventory อ่ะเมื่อกดที่ Inventory แล้วนะครับ จะเห็นว่าการ์ดของเราอยู่เผ่าไหนนะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้ หรือเพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่เว็บ Atomic Hub ก็ได้ครับอ่ะเมื่อเพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่ Atomic Hub แล้วนะครับ ให้ค้นหาคำว่า Underworld Racing ครับ หลังจากนั้นเลือกคำว่า Motorcycle ครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น nft ที่เอาไว้ใช้ในการเล่นเกมครับ โดยเพื่อนๆนะครับ สามารถเลือกระดับความหายากได้มีตั้งแต่ Common ไปจนถึงระดับ Legendary เลยครับ ซึ่งราคานะครับก็จะแตกต่างกันไปตามปริมาณระดับนะครับ ยิ่งหายากมากเท่าไหร่ก็ยิ่งราคาแพงมากขึ้นครับ อ่าเพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อได้เลยครับ โดยวิธีการสังเกตก็ดูที่ซ้ายล่างตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเผ่าของ nft อันนั้นนะครับ ซึ่งในหนึ่งบัญชีนะครับเพื่อนๆสามารถเล่นได้เพียงแค่เผ่าเดียวเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ให้เพื่อนๆเลือกเผ่าให้ดีนะครับ โดยวิธีการเลือกเผ่านะครับเพื่อนๆสามารถตัดสินใจได้จากราคาเหรียญของตัวเกมครับ เดี๋ยวเรื่องราคาเหรียญผมจะอธิบายทีหลังแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้กลับไปดูหน้าต่างตัวเกมกันครับ เอาละครับหลังจากที่เราซื้อ nft มาเรียบร้อยครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าต่าง Inventory หลังจากนั้นครับเลือกคำว่า Wallet อันนี้จะเป็นกระเป๋า wax ของเพื่อนๆครับ ซึ่งในกระเป๋า wax ของผมมีรถอยู่หนึ่งคันนะครับ ผมก็ต้องทำการ move รถคันนี้นะครับเข้าไปสู่ตัวเกมก่อนโดยการกดติ๊กถูกตรงนี้ หลังจากนั้นก็กด move to the game ได้เลยครับอ่าก็จะขึ้น success transaction ครับ ก็เข้าไปดูในเกมครับอ่าหลังจากที่เรา move มาเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวรถก็จะเข้ามาสู่เกมแล้วนะครับ ถัดมาครับให้เพื่อนกดคำว่า racing ตรงนี้ครับ โดย racing นะครับช่องแรกจะเปิดให้เราใช้ฟรีครับ เราสามารถนำรถมา stack ได้เลย ซึ่งผมได้ทำการ stack รถไว้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนช่องถัดมานะครับ ตัวเกมนี้สามารถเปิดได้สูงสุด สาม ช่องครับ ช่องถัดมาเพื่อนๆจำเป็นต้องใช้กุญแจในการเปิดล็อกช่องนะครับ ซึ่งกุญแจก็สามารถซื้อได้ใน Atomic Hub ครับอ่ะเรามาดูวิธีการเล่นกันครับ อันนี้นะครับจะเป็นต้นทุนในการขุดแต่ละครั้งนะครับ ต้นทุนอย่างแรกเลย น้ำมันครับ น้ำมันในการขุดแต่ละครั้งนะครับ จะใช้อยู่ที่ เจ็ด หน่วย Neonite นะครับในการขุดแต่ละครั้งนะครับ จะใช้อยู่ที่ สี่สิบสองจุดเจ็ดสอง ครับ Experlite นะครับจะใช้อยู่ที่ สี่สิบสองจุดเจ็ดสอง เช่นกันนะครับ เหรียญอันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถหาได้จากการเหรียญอันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถหาได้จากการเทรดภายในตัวเกมครับ โดยการกดคำว่า exchange ตรงนี้ครับ ก็หลังจากที่เพื่อนกด exchange เรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างของตัวเกมครับ ซึ่งหน้าต่างของตัวเกมก็จะเป็นหน้าต่างเทรดคล้ายๆใน Algo Exchange เลยครับ เป็นการ swap เหรียญไปมาครับ ก็วิธีการเทรดนะครับ ก็ให้เพื่อนไปเทรดเหรียญ Energy ซึ่งเป็นเหรียญหลักของตัวเกมมาก่อนนะครับ ซึ่งเหรียญ Energy นะครับสามารถเทรดได้ใน Algo Exchange ครับ ก็เข้าไปที่เว็บ Algo Exchange ได้เลยครับ ก็ search คำว่า Energy ทับ wax นะครับ หรือ อี เอ็น อาร์ จี นะครับ ก็เมื่อ search เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการกรอกจำนวนที่เพื่อนๆต้องการเทรดได้เลยครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็น สิบ Energy แล้วกันนะครับ ก็ใส่เป็น สิบ Energy ครับ แล้วก็ใส่ราคาล่าสุดเลยก็ได้ครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งแปด แล้วกันครับ ก็กด buy ได้เลยครับ ไม่สามารถเทรดได้ต่ำกว่าหนึ่ง wax นะครับ <laughs> งั้นผมขอเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย แล้วกันครับ อ่าสาม wax ก็กด buy ได้เลยครับ อ่า เมื่อกด buy เสร็จเรียบร้อยครับ จำนวนก็จะเข้าสู่กระเป๋า wax ของเราครับ หลังจากนั้นก็กลับไปที่ Exchange ครับ อ่า เมื่อกลับมาที่หน้า Exchange นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาครับ ก็ให้เพื่อนกรอกจำนวนได้เลยนะครับ ต้องการเทรดจากเท่าไหร่ไปเป็นเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ห้าสิบ Energy ครับ นี่นะครับก็เป็น ห้าสิบ Energy สามารถแลกเปลี่ยนได้ ห้าสิบเก้าจุดสองแปด Neonite นะครับ วิธีการเทรดก็ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆก็ไปดูนะครับว่าจะเทรดเท่าไหร่มาใช้ในการขุดแต่ละครั้งนะครับ ก็เข้าไปที่หน้าต่างตัวเกม นี่นะครับของผมต้องใช้ สี่สิบสองจุดเจ็ดสอง ครับ ก็ copy ตรงนี้มาเลยก็ได้นะครับ อ่าเราก็กรอกไปครับ สี่สิบสองจุดเจ็ดสอง ก็กด swap ได้เลยครับอ่าเรียบร้อยครับ ถัดมานะครับผมก็ต้องใช้ Expedite นะครับ ก็กดไปเลยครับ สี่สิบสองจุดเจ็ดสอง เช่นกันครับ ก็กด swap อ่าเรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับก็กลับไปที่หน้าต่างตัวเกม หลังจากนั้นนะครับเข้ามาที่คำว่า Bank ซึ่ง Bank นะครับเราเอาไว้ใช้สำหรับการฝากเหรียญเข้ามาในตัวเกม และก็ถอนเหรียญออกจากตัวเกมครับ ซึ่งเหรียญที่เราจะฝากนะครับนั่นก็คือเหรียญที่เราต้องใช้ในการขุด นั่นก็คือ Neonite นะครับ ก็กด Max ได้เลย Expedite ก็กด Max ได้เลยครับ แล้วก็กด Deposit ครับอ่าหลังจากฝากเสร็จเรียบร้อยครับ เหรียญของเราก็จะขึ้นด้านบนตรงนี้ครับ ก็กลับไปที่ Racing ครับ นี่นะครับเราก็สามารถกดขุดได้แล้วนะครับ แต่เพื่อนๆบางคนนะครับ อาจจะสงสัยว่า fuel ตรงนี้เอามาจากไหนนะครับ หรือน้ำมันนะครับ ซึ่ง fuel ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใช้เหรียญ Energy ในการเติมได้ครับ โดยการกดคำว่า Recharge ตรงนี้ ก็หนึ่ง Energy นะครับเท่ากับหนึ่ง fuel ครับ ซึ่งระหว่างที่เรากดวิ่งอยู่ครับ เราไม่สามารถกด Refill ได้นะครับ หรือ Recharge ตรงนี้ได้ครับจำเป็นต้องหมดระยะเวลาวิ่งก่อนนะครับ เราจึงจะสามารถกด fuel ตรงนี้ได้ครับ ยังไงก็รอไปก่อนนะครับ ผมไม่สามารถกดให้ดูได้ในส่วนของระยะเวลาในการกดขุดแต่ละครั้งนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อนๆสามารถเข้ามากดขุดได้ทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงเลยครับ ส่วน reward ที่เราได้รับนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ Omnite นะครับ หรือเหรียญเผ่าของเรานั่นเอง ซึ่งเท่าที่สังเกตนะครับ ผมจะได้ reward เป็นเหรียญ Omnite นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญต่อการขุด หนึ่ง ครั้งครับ ก็วันหนึ่งนะครับ เราสามารถขุดได้ ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ หลังจากหักต้นทุนไปแล้วนะครับ ผมจะได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด เหรียญ Omnite นะครับ เท่าที่ดู <laughs> ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน Exchange กันนะครับ ว่าถ้าหากขุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับ ใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ผมจะสามารถขุดได้อยู่ที่ เจ็ด Omnite นะครับ ถ้าหากขุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด Omnite ครับ ตีเป็น Energy ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด Energy ครับ ทีนี้เราไปดูใน Algo Exchange กันครับ อ่า Algo Exchange นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด Energy ก็ได้ประมาณอยู่ที่ สี่ แว็กนะครับ อันนี้เป็น nft ระดับ Common ครับ ซึ่งราคาตลาด nft ระดับ Common อยู่ที่ราคา ยี่สิบ แว็ก อาร์ โอ ไอ ก็อยู่ประมาณที่ ห้า วันครับ ก็ถือว่าค่อนข้างไวมากๆเลยนะครับ อ่ากลับมาที่ตัวเกมกันต่อครับ ส่วนวิธีการถอนนะครับ เพื่อนๆสามารถกดที่คำว่า Bank ตรงนี้ได้ครับ หลังจากนั้นก็กดคำว่า Withdraw ครับ ก็ Withdraw เหรียญที่เราทำการขุดได้นะครับ นั่นคือ Omnite ครับ กด Max ได้เลย ค่าธรรมเนียมนะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็กดถอนได้เลยครับ อ่าหลังจากถอนเสร็จแล้วนะครับ ในการถอนครั้งถัดไปนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง และก็ต้องทำการเติมน้ำมันนะครับ เข้าไปอยู่ที่ ยี่สิบ หน่วย ก็ถ้าหากเพื่อนๆต้องการถอนนะครับ ก็รอระยะเวลา ห้า ชั่วโมง แล้วก็เติมน้ำมันไป ยี่สิบ หน่วยครับอ่าหลังจากที่เราถอนมาแล้วนะครับ ก็กลับไปที่ Exchange ของตัวเกมครับ อ่าเมื่อกลับมาที่ Exchange ของตัวเกมนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนจาก Omnite นะครับไปเป็น Energy โดยการกด Max ได้เลยครับ นี่นะครับก็จะเป็น Energy ที่ผมหาได้มานะครับ ก็กด Swap ได้เลยครับอ่าแล้วก็กดยืนยันการทำธุรกรรมให้เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ Energy ก็จะเข้าสู่กระเป๋า Wax ของเราแล้วนะครับ ถัดมาก็เข้าไปที่ Algo Exchange ครับอ่าเมื่อเข้าไปที่ Algo Exchange ครับ ก็ให้เพื่อนเข้าไปที่เหรียญ Energy ครับ หลังจากนั้นก็ใส่จำนวนทั้งหมดได้เลยนะครับ โดยการกดคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็ขายราคาต่ำสุดหรือราคาปัจจุบันก็ได้ครับ หรือเพื่อนจะตั้งที่ราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะทดลองขายให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ก็ตั้งไปเลยครับ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าสอง ครับ คือราคาล่าสุด ผมจะได้มาอยู่ที่ แปดจุดสองสาม แว็กครับ ก็กด sell ได้เลยครับ แล้วก็กดยืนยันการทำธุรกรรมให้เรียบร้อยครับอ่าเมื่อขายเรียบร้อยครับ ก็รอสักครู่ครับอ่าผมขายออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แว็กก็เข้ามาสู่กระเป๋าแว็กของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คร่าวๆของวิธีการเล่นเกม Underworld Racing ก็ประมาณนี้นะครับ หากใครมีคำถามสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย